สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาเจาะหลังเกมเชลซีบุกถล่มเซบีย่า 4-0 การันตีแชมป์กลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมรวบรวมมาให้ 7 ประเด็นร้อนที่น่าสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดทุกประเด็นนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนละกันนะครับ ยาถ่าย 123 นะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลม ถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับ มีส่วนในการช่วยถ่ายไขมันลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับ ก็สนใจสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage เลยนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันกับกระเบนเน็บ แล้วก็มียาธาตุจอมทองนะครับ แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อช่องทางเดียวกันทักไปบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ตามร้านขายยาก็มีขายเช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับฝากไปตามผลงานของปีเตอร์โบ๊ทกับ Official Chelsea ด้วยนะครับ ตอนที่ 4 เจาะความเทพเอ็นโกโลกองเต้ไปดูกันเยอะๆนะครับเผื่อเชลซีเขาจะได้ต่อสัญญากับผมแบบยาวๆนะครับเมื่อวานนี้เชลซีโอ้โห เล่นดีจริงๆนะครับผมบอกเอาไว้ตั้งแต่ในสรุปข่าวเช้าแล้วนะครับว่าเกมนี้ผมขอ save ร่างกายกลัวน็อกกลัวไม่ไหวกลัวป่วยยาวก็เลยอ่ะขอไม่ดูสดเกมนึงแต่ผมตั้งนาฬิกาปลุก 6 โมงเช้าเพื่อมาดู full match นะครับวิธีการหาเนี่ยมันไม่มีเว็บตายตัว search ชื่อสกอร์ full match แล้วตั้ง 24 ชั่วโมงหลังสุด เดี๋ยวก็เจอครับ ถ้าเคยใครอยากดูเนี่ยลองไป search ดูกันได้นะครับซึ่งผมรวมมาให้ 7 ประเด็นร้อนหลังจากที่ผมดู full match 90 นาทีจบไปแล้วนะครับ เอารายชื่อกันก่อนแล้วกันนะครับ รายชื่อเชลซีวันนี้มาในระบบ 4-3-3 นะครับ มีเมนดี้เป็นประตูนะ back four เนี่ยใช้เป็นอัสปิดิกวยตาคริสเตนเซนรูดิเกอร์ แล้วก็เอเมอร์สันนะครับ กองกลางมีไคฮาแวร์ตซ์จอร์จินโย มาเตโอ โควาซิช แล้วก็ 3 ตัวรุกนะครับ มีโอดอย ชิรู คริสเตียน พูลิซิช เวลาดูบนกราฟิกถ่ายทอดสดขึ้นมาเหมือนเป็น 4-2-3-1 แต่เวลาเล่นจริงๆเป็น 4-3-3 นะครับที่ 4-2-3-1 อ่ะเป็นเซบีย่าต่างหากนะครับที่พวกเขามีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นเรียกว่านัดนี้ต่างฝ่ายต่าง rotation ด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่าสัปดาห์นี้เดี๋ยวเซบีย่าก็ต้องเจอกับเรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับเชลซีนะครับเริ่มต้นได้สวยทีเดียวนะครับครึ่งแรกได้ 1 ประตูครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับจากลูกยิงของโอลิวิเยชิรูเป็นจังหวะที่ไคฮาแวร์ตซ์พาบอลขึ้นมาจากกลางสนามเลยครับเลี้ยงเข้าไปจนถึงพื้นที่อันตรายส่งให้ชิรูช็อตนี้ชิรูจับบอล1ทีแต่งเข้าข้อเท้าซ้ายแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับทีมขึ้นนำ1-0สวยงามมากครับลูกนี้นะครับ ส่วนในครึ่งหลังเนี่ยเชลซีมาได้อีก 3 ลูกนะครับ ลูกที่ 2 ก็เป็นโอลิวิเยชิรูอีกแล้วครับ เป็นช็อตที่จอร์จินโญ่ได้บอลกลางสนามครับ ม้วนบอลหนึ่งทีส่งให้มาเตโอโควาซิช แล้วก็โควาซิชเนี่ยแทงต่อให้กับทางชิรูหลุดไปมุมแคบนะครับ หลุดไปมุมเนี้ยยังไงมันก็ยิงด้วยซ้ายเท้าข้างถนัดของชิรูไม่ได้ เขาเลยเลือกชิปด้วยเท้าขวาแทนซึ่งเข้าไปสวยงาม 2-0 นะครับ ลูก 3 นะครับ เอ็นโกโลกองเต้ลงมา โอ้โห ลงมาเนี่ยเป็น box to box นะครับ ไม่ได้ลงมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะ ลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งขวา ออกฝั่งขวานะครับ เรียกว่ามีพื้นที่เหมือนเป็นปีกเลย แต่ได้เป็นกองกลางนะ แล้วก็เปิดเข้าไปชิรูทำสัญญาณมือ เฮ้ย กองเต้ เพื่อนกัน ทีมชาติเดียวกันโยนมาหน่อย และกองเต้โยนมาที่จุดนัดพบชิรูโขกเข้าไปลูกนี้เต็มกระบาลครับ 3-0 แล้วก็ช่วงท้ายเกมนะครับ ชิรูเองมาเรียกจุดโทษให้กับทีมนะครับ โดนทำฟาวล์แบบชัดเจนมากๆ แล้วก็เป็นเจ้าตัวสังหารเองไม่พลาดนะครับ หลอกจะยิงทางฝั่งซ้ายของตัวเอง แต่ว่าเลือกยิงไปทางฝั่งขวานะครับ เอี้ยวตัวยิงเข้าไป เท่ากับเกมนี้โอลิวิเยชิรูเหมาคนเดียว 4 ประตูช่วยให้เชลซีบุกมาชนะเซบีย่า 4-0 ครับ ทีนี้ครับ เหมือนที่ผมบอกไป ผมดูจบแล้วผมสรุปมาให้ 7 ประเด็นร้อนนะครับ ประเด็นร้อนข้อที่1นะครับคือสถิติอันยอดเยี่ยมของโอลิวิเยชิรูนะครับ ให้ดูอันนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือ stat ในเกมนี้ของชิรูนะครับ ยิงตรงกรอบ 4 ครั้งได้ 4 ประตู โคตรคมครับ ย้ำนะครับ ยิงตรงกรอบ 4 ได้ 4 ประตู เรียกจุดโทษ 1 สร้างโอกาส 1 เรียกฟาวล์ 3 ดวลกลางอากาศชนะ 5 จาก 9 ครั้งนะครับ ซึ่งการยิงของชิรูนะถ้าสังเกตดีๆนะครับ ลูกแรกเท้าซ้าย ลูก 2 เท้าขวา ลูก 3 หม่ง นับเป็น perfect hat trick เลยนะครับสำหรับโอลิวิเยชิรู แล้วจริงๆ เป็น flawless hat trick ด้วยเพราะว่าไม่มีใครมาคั่นเลย ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ เกร็ดอื่นๆที่น่าสนใจของโอลิวิเยชิรูนะครับ คือเขาเป็นนักเตะเชลซีคนแรกที่ยิงนัดเดียว 4 ประตู นับตั้งแต่แฟรงค์ แลมพาร์ดเคยทำเอาไว้ตอนเจอแอสตันวิลล่าเมื่อปี 2010 และในขณะเดียวกัน ชิรูคือนักเตะเชลซีคนแรกที่ยิง 4 ลูกในฟุตบอลยุโรปให้กับเชลซีด้วย สุดยอดนะครับโอลิวิเยชิรู นอกจากนี้นะครับชิรูเนี่ย เขายังทำอีกหนึ่งสถิติก็คือเป็นนักเตะอายุมากสุดนะครับ 34 ปี 63 วันที่ทำแฮตทริกในศึก UCL นะครับหรือว่ายูโรเปียนคัพเก่า นับตั้งแต่เฟเรนซ์ ปุสกัสเคยทำเอาไว้ตอนอายุ 38 ปี 173 วันเมื่อปี 1965 เรียกว่าถ้านับเป็นแบบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจริงๆนะครับ นี่คือคนอายุมากสุดที่ยิง 4 ลูกได้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับโอลิวิเยชิรูถือว่า เขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาน่าประทับใจขนาดไหนนะครับสำหรับโอลิวิเยชิรูนะครับ โอ้โหคือผมดูเกมเนี้ยผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขาได้รับ รางวัลตอบแทนที่มันคู่ควรตามแบบที่เขาควรจะเป็นสำหรับโอลิวิเยชิรูซึ่งไอ้เรื่องยิงมากสุดเนี่ยแฮตทริกอายุมากสุดเนี่ยต้องชื่นชมว่าเขาดูแลสภาพร่างกายได้ดีมากเหมือนกันขนาดอายุมากแล้วแต่ว่าเขาก็ยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับสำหรับโอลิวิเยชิรูนี่คือประเด็นข้อแรกที่ผมปีเตอร์โบ๊ทเอามาฝากนะครับว่าเขายอดเยี่ยมแล้วผมว่าถ้ายอดเยี่ยมแบบนี้มันก็มีโอกาสสูงนะครับที่แลมพาร์ดน่าจะต้องเลื่อนขั้นให้ชิรูมาก่อนแทมมี่เอบราแฮมแล้วครับวัดกันตามฟอร์มตรงๆนะครับมันก็เคยมีช่วงแทมมี่เล่นดีแต่ตอนนี้ชิรูเล่นดีกว่าแล้วก็ยิง4ลูกได้ชิรูสมควรได้รับโอกาสนะครับมาดูกันว่าเกมลีกสัปดาห์นี้เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดชิรูจะได้โอกาสลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับ ประเด็นข้อต่อมาคือฟอร์มของคนนี้ครับคนขวาสุดนะครับไคฮาแวร์ตซ์นะครับ หายจากโควิด -19 มาไม่นานได้ลงเคาะสนิมไปบ้างนะครับวันนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสักทีนะครับและถือว่าโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่เล่นเนียนตาสถิติของไคฮาแวร์ตซ์วันนี้นะครับเลี้ยงผ่านสำเร็จ2ครั้งจ่าย key pass 1ครั้งมี1 assist ด้วยแล้วก็ไม่เสียการครองบอลเลยที่สำคัญคืออะไรช่วยเกมรับดีครับเพราะวันนี้ไคฮาแวร์ตซ์เข้าปะทะสำเร็จ3ครั้งมากเป็นอันดับ2ของทีมเป็นรองแค่เซซ่าอัสปิลิเกตาเท่านั้นหลายจังหวะเล่นง่าย flow มากเลยนะครับประตู assist ก็สวยลากมาจากกลางสนามแล้วก็จ่ายให้ชิรูอย่างเนียนซึ่งผมว่าผมมีอีกช็อตนึงที่ผมประทับใจไคฮาแวร์ตซ์คือช็อตนี้ครับผม cap เอาไว้จากการดู full match นะครับ เป็นช็อตที่ตัวเองพาบอลหลบแนวหลบแดนกลางของเซบีย่ามาได้แล้วเขาเห็นว่าเฮ้ย โอดอยเนี่ยตีคู่กับแบ็กซ้ายอยู่ ไคฮาแวร์ตซ์แทงทะลุช่องหลุดเลยครับลูกนี้ครับให้โอดอยหลุดไปทางกราบขวาเนี่ยภาพนี้คือบอลลูกนี้ฮาแวร์ตซ์จ่ายโอดอยถึงบอลครับเรียกว่าแทงคมกริบเลยสำหรับไคฮาแวร์ตซ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เวลาปรับตัวเรียกความฟิตเพิ่มเติมอีกหน่อยผมว่าไคฮาแวร์ตซ์น่าจะเล่นได้น่าประทับใจมากกว่านี้แต่ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของไคฮาแวร์ตซ์นะฮะ ประเด็นที่3ครับเรื่องฟอร์มของคนนี้ครับกัปตันอเมริกาคริสเตียนพูลิซิชภาพรวมวูบวาบแต่พูลิซิชต้องปรับจังหวะพื้นที่สุดท้ายนะครับวันนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนี่ก็เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับสถานะก็คล้ายๆกับไคฮาแวร์ตซ์นะครับหายไปนานโดยรวมวูบวาบนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จ2ครั้งมีโอกาสยิงถึง4ครั้งแต่น่าเสียดายที่ไม่เป็นประตูนะครับแต่ถึงจะวูบวาบนะครับจุดที่พูลิซิชต้องปรับเนี่ยผมมองไว้2จุดนะครับอย่างแรกคือจังหวะสุดท้ายยังไม่เฉียบนะครับลูกยิงเน้นน้อยไปนิดนึงคือผมว่าน่าจะเป็นเพราะไม่ได้เล่นนานเจ็บไปนานนะครับเพราะต้องอาศัย การลงสนามจริงๆเพื่อเรียกความฟิตเรียกฟอร์มกลับมาผมเชื่อว่าถ้าเกิดให้ลงสนามต่อเนื่องเดี๋ยวพูลิซิชก็จะกลับมาดีเองเพราะว่าไอ้วูบวาบแบบดีแล้วมีจังหวะเลี้ยงตะลุยให้เห็นแล้วแต่ยังขาดเรื่องของจังหวะสุดท้าย แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่พูลิซิชต้องปรับนะครับก็คือเรื่องของการตัดสินใจในจังหวะสำคัญสำคัญนะครับช็อตนี้เป็นจังหวะที่เขาพาบอลหลบมาจากกลางสนามสวยมากพูลิซิชซึ่งดูจากภาพนี้จริงๆพูลิซิชควรจะส่งให้ตัวขวาสุดก็คือคาลัมฮัสซันโอดอยนะครับที่โล่งๆเลยครับแต่พูลิซิชเลือกเลี้ยงเองไปทางซ้ายแล้วก็เสียบอลนะครับช็อตนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะตัดสินใจได้ดีกว่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนที่ผมบอกไปครับว่า ต้องให้เขาลงเล่นต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเคาะสนิมอยู่ให้เขาเรียกฟอร์มการเล่นเก่าๆกลับมาแต่โดยรวมถึงจะมีจังหวะที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่วูบวาบก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเหมือนกันสำหรับคริสเตียนพูลิซิชนะครับนี่คือประเด็นข้อที่ 3 ประเด็นข้อที่ 4 ครับคือฟอร์มของคนนี้ครับอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับเฮ้ยวันนี้เล่นดีว่ะ คือวันนี้เชลซีพักทั้งคูซูมาแล้วก็เตียโกซิวาที่เป็นคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงถูกไหมแต่รูดิเกอร์ก็ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมเป็นคนที่เคลียร์บอลเยอะสุดเกมนี้เลยนะครับ3ครั้งบล็อกสำเร็จ4ครั้งนี่ก็เยอะสุดเช่นกันนะครับสกัดจังหวะสำคัญสำคัญได้เพียบเลยนอกจากนี้ครับฟอร์มของรูดิเกอร์วันนี้ไม่ได้เด่นแค่เกมรับนะครับแต่ จังหวะเปิดบอลจากกองหลังก็ทำได้ดีวันนี้ถ้าไม่นับเอดูอาร์เมนดี้ที่เป็นประตูแล้วต้องเปิดยาวอยู่แล้วรูดิเกอร์เปิดแม่นสุดเลยนะครับโยนไป13เข้าเป้าไปถึง9ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับอันโตนิโอรูดิเกอร์ตอนนี้ผมว่าพูดได้เต็มปากว่าเขาคือเซนเตอร์เบอร์3ของเชลซีรองจากซูมาแล้วก็เตียโกซิวานะครับซึ่งผมว่าตอนนี้คริสเซนเซนเบอร์4นะครับแล้วก็โทโมรีเบอร์5แต่รูดิเกอร์เบอร์3ถือว่าถ้าซูมาหรือซิวาคนใดคนหนึ่งไม่ฟิต ส่งรูดิเกอร์ลงไป รู้สึกมีแนวโน้มที่จะสบายใจได้หลังจากที่เขาเคยฟอร์มตกยาวๆไปพักหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ดีของอันโตนิโอรูดิเกอร์ ประเด็นร้อนข้อที่5ครับคือเรื่องของแท็กติกครับ ถามว่าทำไมวันนี้เซบีย่าถึงมีโอกาสแบบยิงโล่งๆน้อย มากๆผมมองไปที่หมากของแฟรงค์แลมพาร์ดครับที่วันนี้สั่งทีม pressing สูงมากครับเป็น 4-3-3 ที่ pressing สูงปกติ 4-3-3 ของเชลซีอ่ะไอ้มิดฟิลด์ holding อ่ะมันจะยืนคอยยืนอยู่หน้าแผง back four ถูกไหมครับแต่วันนี้แลมพาร์ดไม่รู้ว่าดูฟอร์มนัดเจอแรนส์แล้วจอร์จินโญ่เล่นไม่เอาอ่าวหรือเปล่านัดนี้เลยสั่งปรับระบบครับคือให้จอร์จินโญ่ขึ้นมาบีบสูงครับ เท่ากับว่าเป็นการบีบสูงแบบ3มิดฟิลด์ขึ้นสูงพร้อมกันดูจากภาพนี้นะจอร์จินโญ่คนกลางภาพเนี่ยขึ้นมาบีบสูงเลยทั้งที่เขาเป็น holding midfield หรือจะเป็นภาพนี้ครับ บีบสูงเหมือนกันเห็นไหมโอดอยคือปีกขวาชิรูกองหน้าพูลิซิชปีกซ้ายแล้วจอร์จินโญ่ไคฮาแวร์ตซ์กับปาเตโอโควาซิชขึ้นมาบีบสูงมากๆนะครับวันนี้เชลซีเล่น pressing สูงจริงๆ press สูงหนักมากเชลซีไม่ปล่อยให้เซบีย่าได้คุมเกมตรงกลางเลยครับให้เซบีย่าทำได้แค่ครองบอลแดนหลังอย่างเดียวเปอร์เซ็นต์ของบอลเขาเลยมากกว่าเชลซีนะครับจอร์จินโญ่นะครับเกมนี้อาจจะมีผิดพลาดจนเกือบงานงอกบ้างแต่เอาจริงๆถ้าเกิดตัดอคติออกไปนะผมว่าถึงจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่วันนี้จอร์จินโญ่ดูดีกว่าตอนเจอกับแรนส์นะครับตอนเจอกับแรนส์จอร์จินโญ่แม่งเหมือนแบบ เป็น bug ในแอปพลิเคชันบางอย่างทำให้เกมมันรวนไปหมดเลยนะครับตอนเจอกับแรนส์เล่นไม่ดีเลยวันนี้ไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ถือว่าดีกว่านัดที่แล้วมีจังหวะจ่ายสวยๆทีนึงให้เมาท์ด้วยนะครับแล้วก็ภาพรวมอาจจะไม่ได้แบบ stat โดดเด่นอะไรแต่เขาก็ทำตามแท็กติกของแฟรงค์แลมพาร์ดได้โอเค ผมใช้คำว่าฟอร์มของจอร์จินโญ่วันนี้ความชั่วไม่มีนะครับความดีไม่ปรากฏนะครับถือว่าเสมอตัวสำหรับจอร์จินโญ่ดีกว่านัดเจอกับแรนส์แล้วก็พอเชลซีบีบ pressing สูงแบบนี้มันทำให้กองหลังก็ต้องยืนสูงด้วยและหลายๆครั้งเชลซีเช็คล้ำหน้าได้ครับ ดูจากช็อตนี้เลยครับเซบีย่าดวลกับเชลซีและกองหลังเชลซีไม่ยืนกันลึกนะครับยืนสูงเพราะว่ากลางบีบสูงจะให้หลังยืนต่ำมันก็ไม่สมดุลกันถูกไหมครับมันต้องให้มันสอดคล้องกันกลางบีบสูงหลังก็ต้องลายสูงและช็อตเนี้ยพอเขาจะแทงทะลุช่องเชลซีเช็คล้ำหน้าได้อันนี้คือต้องชมแท็กติกของแฟรงค์แลมพาร์ดเหมือนกันนะครับที่วันนี้วางหมากมาได้ดีมากๆทีเดียว แล้วก็ประเด็นร้อนข้อสุดท้ายข้อรองสุดท้ายข้อที่6นะครับก็คือสปิริตครับ ทุกคนรู้ครับว่าที่ผ่านมาแลมพาร์ดเคยให้แทมมี่เอบราแฮมเป็นกองหน้าตัวจริงมาก่อนแล้วก็ชิรูไม่ค่อยได้โอกาสซึ่งวันนี้ชิรูได้ออกสตาร์ทชิรูยิง4ประตูชิรูฟอร์มเทพตอนเปลี่ยนตัวออกชิรูเดินไปจับมือกับหลายคนและหนึ่งในคนที่วิ่งเข้ามาเดินเข้ามากอดชิรูคือใครคือแทมมี่มันบ่งบอกเลยครับว่าถึงแม้เขาจะเป็นกองหน้า striker แย่งตำแหน่งกันแต่สปิริตของเชลซีตอนนี้มันยอดเยี่ยมอ่ะคือไม่ว่าใครจะโชว์ฟอร์มดีมันไม่มีอาการอิจฉาให้เห็นกันอ่ะดูอย่างภาษากายโอดอยเมื่อวานโอดอยก็เล่นเฉยๆแต่ผมก็รู้สึกว่าเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจนะครับ แทมมี่ช็อตนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าสปิริตของเชลซีตอนนี้ยอดเยี่ยมมากๆมันไม่ได้มีการเกลียดกันแล้วเป็นการแข่งขันในแบบที่ให้การยอมรับทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งผมว่าแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆของเชลซีผมประทับใจช็อตนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ประเด็นร้อนข้อสุดท้าย คือเชลซีเป็นแชมป์กลุ่มครับเชลซีการันตีแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มี13แต้มมากกว่าเซบีย่า3แต้มซึ่งนัดหน้าต่อให้เราแพ้แล้วเซบีย่าชนะ head to head เราก็จะดีกว่าเซบีย่าอยู่ดีถ้าให้สรุปแบบคร่าวๆตอนนี้นะครับการเป็นแชมป์กลุ่มมันจะต้องไปเจอกับอันดับ2ของกลุ่มอื่นในการจับสลากรอบต่อไปซึ่งในกลุ่ม A เนี่ยเรามีโอกาสเจอกับแอตมาดริดหรือไม่ก็เรดบูลซาลบวกนะครับกลุ่ม B ยังเดาไม่ได้กลุ่ม C มีโอกาสได้เจอปอร์โต้เพราะปอร์โต้ได้อันดับ2กลุ่ม D อาจจะเป็นอตาลันตาไม่ก็อาแจ็กซ์กลุ่ม F ดอร์ทมุนด์ลาซิโอคลับบรูชกลุ่ม G มีโอกาสเป็นยูเว่มากกว่าบาร์ซ่าแล้วก็กลุ่ม H เดาไม่ออกครับ PSG ไลป์ซิกแมนยูแย่งกันแต่แมนยูเราจะไม่เจอรอบหน้าอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทีมจากประเทศเดียวกัน อันดับ2หลายทีมอาจจะหนักนะครับแต่ผมว่าก็ดีกว่าไปเจออันดับ1ของกลุ่มเช่นบาเยิร์นมิวนิกอันนี้แชมป์กลุ่มถ้าเราจบอันดับ2เรามีโอกาสเจอบาเยิร์นนะครับ แล้วผมดูอ่ะบาร์ซ่ามีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มสูงถ้าเราจบอันดับ2เราก็มีโอกาสเจอบาร์ซ่า PSG สมมุติถ้าเกิด PSG เป็นแชมป์กลุ่มได้ขึ้นมา ถ้าเชลซีจบอันดับ2ก็มีโอกาสเจอ PSG ได้เพราะฉะนั้นไม่ได้การันตีว่าจบอันดับ1แล้วจะเจอทีมเบาแต่ถ้าให้นับเป็นเปอร์เซ็นต์จบอันดับ1มันมีโอกาสเจอทีมหนักน้อยกว่าการที่เราจบอันดับ2นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าการเป็นแชมป์กลุ่มเป็นเรื่องดีกว่าการจบอันดับ2อยู่แล้วนะครับนี่คือประเด็นข้อสุดท้าย และผมทิ้งท้ายให้ด้วยบทสัมภาษณ์หลังเกมของแฟรงค์ แลมพาร์ดนะครับที่ชื่นชมชิรูแล้วก็ภาพรวมการเล่นของเชลซีโดยรวมวันนี้นะครับแลมพาร์ดบอกว่ามันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆการยิงคู่แข่งระดับนี้ได้4ประตูคือสุดยอดชิรูเฉียบจริงๆเขาได้รับการปรบมือชื่นชมตอนโดนเปลี่ยนตัวออกด้วยผมดีใจกับเขามากๆเขาในมืออาชีพตัวจริงผมสัมผัสได้ถึงทัศนคติเชิงบวกของเขามาตลอดเขาอยากมีส่วนกับทีมไม่ว่าจะได้ลงตัวจริงหรือว่าสำรองก็ตามตอนนี้ผมให้โอกาสเขาได้เล่นและเขาก็สร้างอิทธิพลสร้าง Impact ต่อทีมได้จริงๆ แลมพาร์ดบอกว่าพอใจกับผลงานโดยรวมของเชลซีในเกมนี้มากๆนะครับเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแต่หลังจากนี้มันจะดุเดือดขึ้นแน่อย่างไรก็ตามเราเองก็พัฒนาขึ้นและจะไม่เหลืองเด็ดขาดเรากำลังเห็นสิ่งใหม่ๆจากนักเตะอายุน้อยที่กำลังเติบโตส่วนตัวเก่าพวกจอร์จินโญ่พวกเดฟพวกนี้ก็เติมเต็มประสบการณ์ได้ดีเราต้องพัฒนากันต่อไปทีละนัดแต่ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้เป็นยังไงแลมพาร์ดบอกว่าผมคิดว่าเราพัฒนามาอีกระดับแล้วนั่นเองนะครับนี่คือประเด็นร้อนสรุปทุกอย่างให้หลังจบเกมบุกถล่มเซบีย่า 4-0 นะครับผมตั้งใจทำเพื่อแฟนเชลซีจริงๆนะครับขนาดไม่ได้ตื่นมาดูสดผมก็หา full match มาดูสรุปประเด็นร้อนมาฝากให้หวังว่าทุกคนจะชอบแบบนี้กันนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มียาถ่าย123นะครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบรกไม่ออกนะครับเช่นเดียวกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับแล้วก็ทาง Facebook Fanpage ได้บอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับแล้วก็ฝากผลงานของผมกับ Official Chelsea ด้วยนะครับไปดูกันเยอะๆผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับถ้าเกิดคนดูเยอะเขาจะได้ต่อสัญญากับผมแบบยาวๆนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทก่อนจากไปขออย่างหนึ่งครับ รออะไรนะครับปรบมือ 4-0 นะครับพูลสวัสดิ์การันตีเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสบายใจผลงานนัดที่แล้วสะดุดสเปอร์แต่ว่าเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ค่อนข้างเร็วถือว่า happy นะครับช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ